สวัสดีครับ วันนี้ผมขับนิสสันเซเรน่าครับ จากผาซ่อนแก้วมายังน้ำหนาวนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิที่นี่ประมาณ สิบ องศานะครับ แต่อุณหภูมิต่ำสุดก็จะอยู่ที่ประมาณหก ประมาณหกองศาเซลเซียสนะครับ อันนี้เป็นจุดที่ถ่ายรูปเช็คอินกัน ดอกพญาเสือโคร่งนะครับ หรือว่าซากุระเมืองไทยก็กำลังบานสวยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวที่พักที่กางเต็นท์กันที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ แปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะครับ อุณหภูมิณวันนี้ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด องศาแล้วครับ ตอนช่วงเช้านี้ หก องศาผมมาไม่ทันนะครับ อ๋อ อุณหภูมิตอนนี้ก็สูงขึ้นนิดนึงนะครับ เมื่อคืนนี้ผมนอนที่นี่นะครับ ก็หนาวพอสมควร อันนี้เป็นบรรยากาศ อของอุทยานนี้ ส่วนนี้เป็นร้านขายของนะครับ ใครอยากทานอาหารอะไรก็มาสั่งที่นี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทั่วๆไปของลานที่มาติดต่อเพื่อที่จะพักนะครับ ติดต่อห้องพักนะครับ ก็ต้องมาที่นี่นะครับ ห้องพักก็มีราคา หนึ่งพัน สามพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย นะครับ มีบ้านเป็นหลังนะครับ แต่เมื่อวานเนี่ยผมมาติดต่อแล้วตอนหลังก็เลยก็จอดรถนอนในเต็นท์ นอนในรถนะครับ นอนใน camper van ซึ่งการจอดรถนอนเนี่ย มันก็จะได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่ง ได้เจอเพื่อน อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำด้านหลังของเจ้าหน้าที่ ก็สามารถมาใช้บริการได้นะครับ ถ้าจะเข้าห้องน้ำ นี่ครับ อุณหภูมิสูงสุดของที่นี่ประมาณ ยี่สิบหก องศา ต่ำสุด หก ส่วนตรงนี้นี่เป็นจุดกางเต็นท์ที่เราจะเดินไปดูกันนะครับ ว่าเป็นเต็นท์แบบไหนบ้างนะครับ ส่วนที่จุดกางเต็นท์เนี่ย เมื่อถ้าเราเดินช่วงเช้าเนี่ยก็จะมีนกนะครับ มาให้ดูหลายชนิดนะครับ ก็ได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นทางไปบ้านพักด้วย แล้วก็เป็นทางที่จะไปจุดกางเต็นท์ด้วยนะครับ สองข้างทางด้านซ้ายและด้านขวามือนะครับ อันนี้ก็จะสามารถกางเต็นท์ได้ แต่เขาจะกั้นไว้นะครับ มีรั้วเป็นไม้ไผ่ กั้นไว้ไม่ให้รถเข้าจอด รถต้องจอดด้านนอกนะครับ ส่วนจะกางเต็นท์นี้ก็ไปกางข้างในนะครับ รถก็จอดริมถนน ตรงนี้เป็นศูนย์กู้ภัยนะครับ ของอุทยาน ส่วน ส่วนนี้นะครับเป็นไฟฟ้าก็มีปลั๊กไว้ให้นะครับสำหรับที่จะมาใช้บริการแต่ผมไม่ได้ใช้บริการเพราะรถที่ผมมาเนี่ยมันมีแผงโซลาร์เซลล์สามารถใช้ไฟของผมเองได้ การชาร์จแบตเตอรี่อะไรของผมเนี่ยผมใช้ power box ก็สะดวกดีนะครับ อันนี้เราก็มาเดินดูเต็นท์ของวันเสาร์นะครับ เช้าวันเสาร์ วันเสาร์นี้ก็คนไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ นี่ นี่มีคนเขาดูนกนะครับเขาก็ถ่ายภาพที่คุยกันเขาก็ถ่ายภาพลงเฟซมีภาพนกนะครับ แล้วเขาก็ดูก็มานอนค้างหลายหลายคืนแล้วครับ นี้ก็จะเห็นว่ารถจอดสองข้างทางแล้วมีคนกางเต็นท์ด้านในก็มีเต็นท์รูปแบบต่างๆนะครับ ซึ่งก็ไม่เยอะมากนะครับ เมื่อคืนนี้อากาศหนาวมาก ตัวเต็นท์ที่กางเนี่ยมีน้ำค้างเต็มเลยครับ ตื่นขึ้นมาตอนเช้านี่ครับ ส่วนนี้ก็จะด้านหน้าเราก็จะเห็นต้นพญาเสือโคร่งอยู่ไกลนะครับ แล้วก่อนพญาเสือโคร่งก็จะมีลำธาร มีลำธารเล็กๆ นี้ก็จะเป็นนก ผมก็ไม่ทราบชื่อนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นนกขุนแผนหรือเปล่า มันก็จะมาให้เราดู มากันเยอะนะครับ มาหลายตัว นี่ครับ ผมก็เดินชมเต็นท์เดินคุยทักทายไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ส่วนตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยเป็นโรงกรองน้ำด้วย อาร์ โอ นะ สามารถของป่าไม้ของอุทยาน สามารถที่จะมาเอาน้ำไปใช้ได้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเต็นท์อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีรถจอดอยู่ ก็คนก็ไม่เยอะมากนะครับ ที่มากางเต็นท์เมื่อคืนวันศุกร์ตอนเช้าวันเสาร์นี่ก็บางคนก็มากลางคืน ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ขอบคุณครับ